สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อวานคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินผลงาน คำว่าบริหารผลงาน วันนี้เราจะมาต่อกันนะครับในประเด็นนี้เพราะว่ามีข้อสงสัยและก็ข้อคำถามที่ผมได้รับมาอยู่ ตลอดเวลานะครับ ที่เราต้องคุยกันเกี่ยวกับระบบบริหารผลงานเนี่ยนะฮะ คือถ้าหลายท่านศึกษาเรื่องคำว่า performance management หรือบริหารผลงานอย่างจริงจังเนี่ยนะครับ ลงลึกในเรื่องของเจตนารมณ์ของระบบ เราจะเห็นชัดเจนมากๆนะครับ ว่าระบบบริหารผลงาน ถ้าเราทำได้ตามวัตถุประสงค์ตามเจตนารมณ์ของระบบเนี่ย มันจะช่วยทำให้พนักงานของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับการพัฒนาเพื่อสร้างผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง ระบบมันเป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องของการเติมเต็ม skill knowledge ต่างๆของพนักงานเพื่อทำให้ผลงานเขาดีขึ้น อันนี้คือเจตนาจริงๆของระบบบริหารผลงาน พอเราเรียนรู้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่ผู้บริหารระดับสูงจะค่อนข้างชอบแนวคิดของระบบแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้พนักงานของเขาเนี่ยสามารถที่จะรับมือกับงานที่มันยากขึ้น พร้อมที่จะเติบโต พร้อมที่จะรับผิดชอบงานที่สูงขึ้น ดังนั้นการพัฒนาทักษะต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเติมเข้าไป คือไม่ใช่แค่เพียงการฝึกอบรมโดยที่ไร้จุดหมายไร้ที่มาที่ไป ถ้าเราทำระบบบริหารผลงานดีๆ มันจะทำให้เราทราบนะครับว่าพนักงานแต่ละคนของเราเนี่ยใครมีจุดอ่อนจุดแข็งเรื่องอะไร แล้วจำเป็นที่จะต้องพัฒนาต่อยอดในเรื่องอะไรบ้าง เพราะตัวระบบมันเองมันส่ง เอ่อ มัน มันมีเจตนารมณ์แล้วก็มันส่งให้เราเห็นนะครับว่าพนักงานแต่ละคนต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม แต่พอถึงเวลาเราใช้ระบบนี้จริงๆขึ้นมา ทั้งๆที่เราออกแบบทุกอย่างอย่างลงตัวถูกต้องตามหลักการของคำว่าบริหารผลงานเป๊ะๆนะฮะ แต่ว่าถึงเวลา implement จริงเนี่ยครับ หลายองค์กรไปไม่ได้ตามวัตถุประสงค์ของระบบนี้ นะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ระบบบริหารผลงานมาเป็น ตัวต้นทางอะครับสำหรับที่จะวางแผนพัฒนาพนักงานได้เลย พูดง่ายๆคือบริหารผลงานเนี่ยนะครับ ต้น ต้นปีวางแผนผลงานกำหนด เค พี ไอ มีไหม มี ระหว่างปีมีการพูดคุย feedback กันไหม อาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง แต่ตรงนี้คือจุดยาก พอปลายปีก็เข้าสู่เรื่องของการประเมินผลเทียบเป้า เชื่อไหมครับว่าเราทำตามกระบวนการนี้แต่สุดท้ายเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าพนักงานคนนั้นต้องพัฒนาเรื่องอะไรสาเหตุเพราะอะไร สาเหตุเพราะว่าเราก็ยังคงยึดติดกับความคิดแนวคิดและความเชื่อของระบบประเมินผลงานแบบเดิมอยู่ดี ตัว manager เองไม่กล้าที่จะตรงไปตรงมากับเรื่องของผลงานของลูกน้อง สาเหตุจริงๆเนี่ยมันคือมันจะแยกเป็นได้หลายประเด็นนะครับ อย่างตัวแรกสุดอะผู้ประเมินก็ยังคงใช้ความรู้สึกในการประเมินมากกว่าข้อเท็จจริงอยู่ดี สาเหตุตัวแรกสุดที่ทำให้เราไม่รู้เลยนะว่าพนักงานคนนี้จำเป็นที่จะต้องพัฒนาเรื่องอะไรก็คือผู้ประเมินนี่แหละให้คะแนนผลงานดีกับลูกน้องตัวเองทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะมีกี่ปัจจัยกี่ข้อก็ใส่คะแนนดีดีมากดีดีมากไปเรื่อยๆสุดท้ายพอคะแนนรวมออกมาปุ๊บปรากฏว่าไม่ต้องพัฒนา เพราะอะไรครับเพราะพนักงานผลงานดีอยู่แล้วไม่เห็นต้องพัฒนาอะไรเลยเนี่ยแหละครับทั้งๆที่หลายคนก็บอกว่าคนนี้มีจุดอ่อนอยู่เยอะนะแต่ทำไมพอผลประเมินออกมากลับกลายเป็นว่าไม่ต้องพัฒนาอะไรเพราะคะแนนสูง ก็เพราะว่าสุดท้ายคือสาเหตุของการประเมินเนี่ยยังคงใช้ความรู้สึกชอบไม่ชอบรู้สึกดีไม่ดีกับพนักงานบางคนแต่สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าผลประเมินกับของจริงออกมาคนละทางอันนี้คือปัญหาที่ตัวผู้ประเมินยังคงใช้ความรู้สึกนะครับ อันที่สองก็คือตัวผู้ประเมินเองรวมถึงผู้ถูกประเมินนะฮะแล้วก็กลุ่มผู้บริหารหรือผู้จัดการเนี่ยยังคงมองระบบบริหารผลงานเป็นแค่เพียงระบบประเมินผลงานอยู่ดีอะ แม้ว่าเราจะมีการสอนมีการให้คำแนะนำว่าระบบบริหารผลงานมันเป็นอย่างนี้นะมันแตกมันแตกต่างกับระบบประเมินผลงานแบบนี้นะแต่สุดท้ายแล้วตัว Manager ก็ยังคง take care ระบบนี้เป็นแค่เพียงการประเมินผลงาน ไม่ได้บริหารอะไรเลยไม่ได้ตั้งใจที่จะใช้ระบบนี้ในการช่วยให้พนักงานตัวเองเก่งขึ้นแค่มีความตั้งใจว่าใช้ระบบนี้ในการติ๊ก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 ให้คะแนนไปในแต่ละปีแต่ละปีเพื่อให้ มีข้อมูลเอาไปใช้ในการให้รางวัลผลงานพนักงานของตัวเองแต่ละคนแค่นั้นพอสุดท้ายผลประเมินออกมาก็ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาพนักงานอีกเช่นกัน สาเหตุถัดมาก็คือผู้จัดการเนี่ยครับไม่กล้าที่จะบอกว่าพนักงานจะต้องถูกพัฒนาอะไรบ้างเพราะว่าอะไรเพราะว่าการบอกแบบนั้นมันเป็นการสื่อไกลๆว่าพนักงานมีผลงานไม่ดีในบางเรื่องเพราะฉะนั้นนายที่ไม่ค่อยมี leadership เท่าไหร่ผู้จัดการที่ยังขาด leadership ขาดภาวะผู้นำเนี่ยเขาก็มักจะอวยลูกน้องเพราะอะไรเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไม่สามารถใช้งานลูกน้องคนนั้นได้กลัวว่าถ้าเป็นการบอกลูกน้องตรงไปตรงมาลูกน้องจะไม่พอใจเขาลูกน้องจะไม่อยากทำงานกับเขาดีไม่ดีเขาจะสั่งงานลูกน้องคนนี้ไม่ได้เลยผมว่าเนี่ยเป็นความคิดที่ผิดตั้งแต่ต้นแล้วนะครับเราไม่ควรจะเลื่อนพนักงานแบบนี้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการด้วยซ้ำไป คนที่เป็นผู้จัดการที่ดีเนี่ยควรจะต้องบอกพนักงานได้ว่าจุดไหนดีจุดไหนไม่ดีเพราะเราบอกเขาในระยะสั้นแต่ในระยะยาวเขาได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วผมว่าเด็กสมัยนี้เขาก็ไม่ต้องการให้ผู้จัดการอวยเขามากเกินไปเหมือนกันเขาอยากจะพัฒนาเขาอยากจะเติบโตตามสายอาชีพของเขาดังนั้นเขาต้องรู้นะครับว่าจุดไหนบ้างที่เขายังมีประเด็นอยู่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่แล้วเขาจำเป็นที่จะต้องพัฒนาเขาอยากจะเห็นจากกระจกที่ส่องมาก็คือตัว manager เนี่ยจะต้องส่งส่องตรงไปตรงมาว่าเขายังขาดอะไร เพราะฉะนั้นการพูดตรงไปตรงมาว่าพนักงานคนนั้นยังต้องพัฒนาอะไรยังขาดอะไรบ้างเนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญมากที่จะทำให้พนักงานรู้ว่าตัวเองจะต้องต่อยอดในเรื่องอะไรและจะได้วางแผนการพัฒนาได้ถูกผมว่าทำแบบเนี้ย พนักงานจะยอมรับได้ดีกว่าด้วยซ้ำไปมากกว่าการที่บอกว่าของจริงผลงานไม่ดีแต่ manager บอกเขาว่าเอ้ยทุกอย่างดีไปหมดเพราะฉะนั้นพนักงานจะเข้าใจผิดได้เลยนะครับว่าสิ่งที่เขาทำทุกอย่างเนี่ยอ๋อมันดีอยู่แล้วเกิดเขาลาออกเปลี่ยนงานไปไปอยู่ที่อื่นกลับกลายเป็นว่าที่อื่นบอกเขาตรงๆเนี่ยเขาจะรู้สึกทันทีว่าอ๋อที่ทำงานเก่านี่ manager นี่ ทุกอย่างโกหกเขาหมดเลยดังนั้นเขาก็เลยไม่ได้รับการพัฒนาอะไรเลย ประเด็นนี้สำคัญเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเราจะใช้ระบบบริหารผลงานท่านต้องเลือกเฟ้น manager ตัวจริงอะครับเป็น manager ที่มี leadership มากพอหรือถ้ายังไม่มีมากพอท่านก็ต้องฝึกให้เขามีความพร้อมในเรื่องนี้ก่อนที่จะเลื่อนเขามาเป็นผู้จัดการไม่งั้นระบบบริหารผลงานท่านก็ไม่สามารถไปได้ตามเจตนารมณ์แน่นอน ตัวถัดมาก็คือเราไม่มีระบบ feedback coaching ทั้งๆที่ตัวระบบบริหารผลงานก็บอกอยู่แล้วว่าต้นปีวางแผนผลงานเสร็จระหว่างปีจะต้องมีการ conversation นะต้อง communicate นะต้องมี feedback กันต้อง coaching กันแต่ประเด็นสุดท้าย สุดท้ายแล้วก็คือบรรดา manager ก็ขี้เกียจบ้างบอกไม่มีเวลาบ้างทั้งๆที่นี่คือบทบาทของตัวผู้จัดการจริงๆที่จะต้องขับเคลื่อนผลงานโดยผ่านลูกน้องดังนั้นถ้าลูกน้องทำงานออกมาไม่ดีไม่ได้ตามเป้า มอบหมายอะไรไปส่งมาเกิดความผิดพลาดแน่นอนครับเราอาจจะบอกว่าน้องเขาไม่รู้ขาดทักษะขาดความรู้ไม่เป็นไรส่งมาผิดพลาดก็ได้แต่คนที่เป็นหัวหน้าคนที่เป็นผู้จัดการจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสื่อสารกับเขาว่าอะไรคือจุดผิดอะไรที่ต้องพัฒนาเพื่อให้ครั้งหน้าเวลาเขาส่งงานมาเนี่ยจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดตามมาเหมือนเดิมคือไม่ใช่ผิดซ้ำๆๆๆไปเรื่อยๆนะครับโดยที่นายไม่บอกมาบอกทีเดียวตอนปลายปีสุดท้ายแล้วถ้าเราใช้ระบบบริหารผลงานจริงๆลูกน้องไม่ได้เป้านายเองก็ไม่ได้เป้าเหมือนกันเพราะอะไรเพราะเขาผิดซ้ำๆเนี่ยยกเว้นว่านายจะต้องทำงานแทนลูกน้องซึ่งก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการเป็น manager แน่นอนไม่งั้นท่านมีลูกน้องสิบคนเท่ากับว่าท่านต้องทำงานแทนลูกน้องสิบคนนะครับซึ่งอันนี้คือไม่ใช่บทบาทของการเป็นผู้จัดการที่ดีแน่ๆดังนั้น Feedback Coaching เลี่ยงไม่ได้ถ้าท่านต้องการที่จะทำให้ระบบบริหารผลงานสามารถจะเอามาใช้ในการพัฒนาพนักงานได้เนี่ย Feedback Coaching จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้มันมีประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลสูงสุดนะครับสุดท้ายที่จะเป็นปัญหาเยอะมากก็คือเราตัวผู้จัดการนะครับไปเชื่อแล้วก็เชื่อมโยงระบบประเมินกับการให้รางวัลมากเกินไปคือเขามองว่าถ้าเขาประเมินผลคือไม่ว่าจะกำหนด เค พี ไอ ยังไงแบบไหนนะครับแต่สุดท้ายก็มาตายตอนประเมินผลอยู่ดีนั่นแหละ เค พี ไอ บางตัวพนักงานทำไม่ได้สุดท้ายนายก็บอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้คุณละกันคือกลายเป็นว่าเขาอยากให้พนักงานได้รางวัลเยอะๆหน่อยเพราะอะไรเพราะว่าเห็นใจพนักงานนะค่าครองชีพก็แพงของก็แพงทำงานซ้ำมาทั้งปีไหนๆเขาก็ช่วยเรามาละแล้วบริษัทก็มีการกำหนด งบประมาณการขึ้นเงินเดือนโบนัสเอานะให้เขาเยอะหน่อยก็แล้วกัน คือเรามองแต่แบบเนี้ย นะฮะมันก็เลยเกิด ผลลัพธ์ที่ออกมาว่าพนักงานบางคนผลงานไม่ดีแต่ได้เงินขึ้นเยอะได้โบนัสเยอะความไม่เป็นธรรมมันก็จะเริ่มเกิดขึ้นในองค์กร ดังนั้นไอ้เรื่องของระบบบริหารผลงานเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ leadership นะครับที่มีความตรงไปตรงมา ในระยะสั้นท่านอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีนักที่จะต้องบอกความที่ไม่ดีแต่อย่างน้อยผมว่าคนเราทุกคนมันคงไม่ใช่มีแต่สิ่งที่ไม่ดีถูกไหมฮะมีแต่ผลงานที่แย่ๆมันไม่ใช่ คนเราทุกคนล้วนมีข้อดีจุดแข็งแล้วก็ต้องมีจุดที่จะต้องพัฒนามันมีอย่างนี้ทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนเก่งมากแค่ไหนก็ตามนะครับผมเคยมีลูกน้องที่แบบเป็น talent จริงๆเป็น key talent นะฮะมีความเก่งมาก bright มาก sharp แล้วก็เร็วมากแต่เขาก็ยังมีจุดอ่อนที่ต้องพัฒนาอยู่ดีนั่นแหละคือไม่มีใคร perfect นะครับดังนั้นการที่นายประเมินทุกตัวทุกปัจจัยของลูกน้องว่า A หมดทุกตัวเนี่ย แปลว่าอะไรแปลว่านายคนนั้นไม่ควรจะเป็น manager ที่ดีเพราะไม่สามารถที่จะตรงไปตรงมากับเรื่องผลงานลูกน้องได้เลยแล้วถ้าเรามี manager แบบนี้เยอะๆโดยที่ไม่เข้าไปแก้ไขเข้าไปเปลี่ยนแปลงทัศนคติมุมมองของเขาเนี่ย อนาคตสุดท้ายระบบบริหารผลงานที่เราอุตส่าห์พยายามจะเปลี่ยนเพื่อจะได้ได้ไอเดียในการที่จะใช้วางแผนพัฒนาคนมันก็จะใช้งานไม่ได้อีกต่อไปเรื่อยๆนี่แหละฮะเพราะฉะนั้นประเด็นวันนี้สำคัญนะครับถ้าท่านอยากจะให้ระบบบริหารผลงานเป็นพื้นฐานข้อมูลที่จะเอามาต่อยอดไม่ว่าจะเป็น เอช อาร์ ดี นะครับ คือเรื่องของวางแผนพัฒนาผลงานในอดีตว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีจุดไหนบ้างที่ทำให้ผลงานไม่ถึงเป้าสาเหตุมาจากเรื่องอะไรอันเนี้ย พี เอ็ม เอส ช่วยได้ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน นอกจากนั้น พี เอ็ม เอส เนี่ยยังช่วยได้ว่าผลงานของพนักงานจากปัจจุบันไปสู่อนาคตเนี่ยเขาจะต้องพัฒนาอะไรบ้างก็โดยอาศัยพวกบรรดา competency หรือ potential ในแง่ของการทำงานเป้าหมายที่จะสูงขึ้นในอนาคตเราจะได้เตรียมความพร้อมที่ทำให้พนักงานคนนี้เติบใหญ่ขึ้นไปได้ดังนั้นข้อมูลตรงนี้มันสำคัญมากนะครับในแง่การพัฒนาคน แล้วก็ที่ตามมาแล้วมันเป็นสิ่งที่พนักงานทุกคนต้องการแน่นอนก็คือผลงานดีก็ได้รางวัลตอบแทนที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราทำระบบนี้ให้มันตรงไปตรงมาสามารถตอบโจทย์ตอบวัตถุประสงค์ของระบบบริหารผลงานได้ดีเนี่ยพนักงานเองจะได้ทั้งระบบการพัฒนาตัวเขาเองแล้วก็ยังได้ทั้งอนาคตที่เติบใหญ่และอีกตัวหนึ่งก็ยังได้ทั้งตัวระบบค่าตอบแทนที่ตอบโจทย์ผลงานของเขาด้วย แค่เพียงข้อมูลบริหารผลงานตรงไปตรงมาไม่เกิดความลำเอียงจากตัว Manager นะฮะก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ